ใช่ค่ะมาดูอีกหนึ่งประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างไทยและลาวนะคะคณะผู้แทนรัฐสภาไทยก็เข้าพบปะหารือทวิภาคีกับประธานสภาแห่งชาติ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในวันสุดท้ายค่ะของการประชุมใหญ่สมัชชารัฐสภาอาเซียนครั้งที่ 45 ก็มีการเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยลาวที่มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยในวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภานะคะในฐานะหัวหน้าคณะผู้แทนรัฐสภาไทยพร้อมคณะค่ะก็เข้าพบปะหารือทวิภาคีกับนายไซสมพรพรหมวิหารประธานสภาแห่งชาติสปป.ลาวโดยในวันมูฮัมหมัดนอมัทาได้กล่าวขอบคุณทางสปป.ลาวประธานการประชุมสมัชชารัฐสภาอาเซียนครั้งที่ 45 ที่ให้การต้อนรับผู้แทนรัฐสภาไทยอย่างอบอุ่นซึ่งทั้งสองประเทศค่ะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีมาอย่างต่อเนื่องทั้งด้านเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวขณะที่นายไซสมพรบอกว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ให้การต้อนรับคณะผู้แทนรัฐสภาไทยโดยพร้อมที่จะยกระดับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศให้มีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นก่อนที่จะพาผู้แทนรัฐสภาไทยไปเยี่ยมชมสภาแห่งชาติสปป.ลาวใหม่ที่เพิ่งจะสร้างเสร็จและเปิดใช้เมื่อปี 2564 สำหรับการประชุมเต็มคณะของการประชุมใหญ่สมัชชารัฐสภาอาเซียนครั้งนี้นะคะมีการนำเสนอและก็รับรองรายงานด้านต่างๆอย่างเช่นด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคมการประชุมสมาชิกรัฐสภาสตรีการประชุมคณะกรรมการยกร่างแถลงการร่วมโดยไทยได้ร่วมลงนามในครั้งนี้ด้วยโดยพิธีปิดการประชุมค่ะประธานสภาแห่งชาติสปป.ลาวได้ส่งมอบตำแหน่งประธานสมัชชารัฐสภาอาเซียนให้กับประธานสภาผู้แทนราษฎรมาเลเซียในฐานะเจ้าภาพในการประชุมครั้งต่อไป
มาต่อ